สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand นะครับ สัปดาห์นี้นะครับจะเริ่มต้นสัปดาห์แรกของเรื่องราวมหกรรมยานยนต์ครับ วันนี้ครับเราจะมีรายงานพิเศษจากท่านประธานจัดงานนะครับ คุณขวัญชัย ปภัสร์พงษ์ครับจะมาพูดถึงเรื่องราวมหกรรมยานยนต์ที่ผ่านๆมาครับ และในปีนี้เองจะเป็นวาระครบรอบ สี่สิบ ปีนะครับที่ดำเนินการจัดงานนี้ขึ้นมา เรื่องราวต่างๆครับคุณขวัญชัย ปภัสร์พงษ์จะพูดถึงนะครับ รวมถึงไฮไลท์สำคัญในปีนี้ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ที่นำมาจัดแสดงเป็นไฮไลท์ในงานปีนี้ครับ และในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ นะครับจะมีเทคนิคการขับขี่ประหยัดน้ำมันครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ติดตามรับชมได้ในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวของมหกรรมยานยนต์หรือ Thailand International Motor Expo รออยู่หลังโฆษณาครับ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
Mazda สองใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
สนับสนุนโดย Motor Expo Mazda Ford บี อาร์ จี งานมหกรรมยานยนต์หรืองาน Thailand International Motor Expo กำลังจะมีขึ้นอีกครั้งแล้วนะครับ เป็นปีที่ สี่สิบ อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ นี่คืองานแสดงรถยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของเมืองไทยนะครับ และเป็นงานที่จะมีส่วนสำคัญในการพลิกโฉมอุตสาหกรรมยานยนต์ของเมืองไทยนะครับ ปีนี้มีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแขกรับเชิญของเรานะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากท่านประธานจัดงานนะครับ คุณขวัญชัย ปภัสร์พงษ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับหน่อยครับ
ครับแหมต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
มาอีกแล้ว
<laughs> สำหรับฉลองครบรอบ สี่สิบปีเลยนะครับ
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นงานแสดงรถที่จัดต่อเนื่องไม่มีหยุดเลยนะ
ไม่มีหยุดเลย
ตลอด สี่สิบ ปีอยากจะให้คุณขวัญชัยได้เล่าย้อนให้ฟังนิดหนึ่งว่ามันเกิดขึ้นมายังไงแล้วระหว่างทางที่เดินทางมาเนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ คืองานของเราเนี่ยเมื่อเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วที่เราเริ่มต้นเนี่ยนะครับ
ครับ
เราเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นงานใหญ่อะไรนะครับคือครั้งแรกเลยเนี่ยที่เราจัดเนี่ย
ครับ
เราจัดอยู่ที่เขาเรียกว่าอโศกแฟร์กราวด์
ครับ
อโศกแฟร์กราวด์เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ตอนนี้เป็นเป็นเซ็นทรัลพระรามเก้า
ตรงแยกอสมทนะครับครับ
ใช่ใช่แต่พื้นที่นิดเดียวนะฮะประมาณ
ครับ
สี่ห้าพัน ตารางเมตรเท่านั้นเอง
อืมครับ
ตอนนั้นจัดประมาณเดือนกรกฎาคมยังไม่ใช่เดือนธันวาที่เราจัดนะครับ
ครับ โอ้ครับครับ
แล้วเราก็อยู่ที่นั่น รู้สึกสองปี
ครับ
จากนั้นเนี่ยมาบุญครองจำได้ไหมฮะมาบุญครองนี่ตอนนั้นเริ่มทำเป็น
อืม เพิ่งจะเปิดนะฮะ
เป็นเป็นศูนย์การค้าขึ้นมา
ครับครับ
มาบุญครองก็ติดต่อกับเรามาว่าอยากให้เราเนี่ยไปจัดงานที่นั่น
โอ้ครับ
ผมยังจำได้เลยวันที่เราเราจะต้องไปก่อสร้างเนี่ยเป็นวันที่เขากำลังจะต้องเสร็จเหมือนกัน
ครับ ครับ โอ้
คือเขาทำตอนนั้นเลยจากนั้นเนี่ยจากมาบุญครองเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะที่มันก็เต็มที่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
จัดอยู่ได้หลายปีเหมือนกันห้าหกปี
ครับครับ
เราก็ย้ายคราวนี้ก็ไปติดต่อที่เซ็นทรัลพลาซ่าตรงนั้นเนี่ยก็เป็นว่าเราเราจัดอยู่โอนันหลายปีทีเดียว
ครับครับ
พื้นที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งพื้นที่ในฮอลล์เนี่ยเต็มหมด
ครับ
เราเขาก็ให้เราเนี่ยไปจัดบริเวณจอดรถ
อ๋อครับ
เราก็ไปสร้างฮอลล์เองที่บริเวณจอดรถนะครับก็งานของเราสิบ สิบวันสิบสองวันเนี่ย
ครับครับ
ก็สร้างฮอลล์เสร็จจบงานรื้อฮอลล์
ครับ
ก็ลงทุนสูงพอสมควร
อ่า
อยู่ที่เซ็นทรัลอีกประมาณสิบปีได้นะครับ
โอ้ครับอ๋อ
Impact นี่ตอนนั้นก็เป็น
ยุคที่ Impact กำลังเริ่มต้นอยู่เหมือนกันครับ
ใช่เขาเขาเริ่มต้นแต่ว่าเขายังไม่ได้เริ่มเป็นเป็น ห้องห้องแสดงหรือว่าอะไรต่างเนี่ยแต่เขาเป็นเป็นศูนย์กีฬา
ครับ อืม
ที่ Impact เนี่ยก็เมื่อประมาณยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว
ยี่สิบเอ็ดปีที่แล้ว
เราก็ไปเริ่มแล้วก็จัดจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
ครับ
พื้นที่ขยายขึ้นเรื่อยๆ
อืม
จาก สองหมื่น เขาขยายเป็น สามหมื่นเอา
ครับ อ่า
ขยายเป็น สี่หมื่น เอา
เอา
สุดท้ายก็คือเต็มเลยของฮอลล์หนึ่งถึงฮอลล์แปด
ครับ
ด้านฝั่งนู้นนะครับ
ครับ
คุณอนันต์เจ้าของเนี่ยก็มาคุยกับผมว่าเอ๊ะเขาจะเริ่ม
ครับ
ทำเอ๊ะพื้นที่ที่เป็นพื้นที่จอดรถเขาเนี่ย
ครับครับ
เขาจะทำฮอลล์ขึ้นมา
อืม
หกหมื่น ตารางเมตร
โอ้โห
เป็นฮอลล์ที่ไร้เสาใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใหญ่ที่สุดใน
ครับ
Southeast Asia เลย
ครับ
ผมเอาไหม ผมก็ต้องกัดฟันจาก
ฮะ
สี่หมื่น ขยาย หกหมื่น เอ้า
ครับ
พอเอาเสร็จเนี่ยคุณนาแกก็สร้าง
อืม
สองปีเสร็จ
ครับ
พอเสร็จเสร็จเนี่ยผมผมปล่อยปีหนึ่งก่อนให้คนอื่นไปลองจัดดูก่อน
<laughs>
<laughs> ก็ปรากฏว่าที่งานที่ไปจัดเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีงานใหญ่
อืมอืม
เสร็จแล้วพอสองปีผ่านไปเราก็ตัดสินใจว่าเอ้าเราย้ายไปแล้ว
อืม ครับครับ
หกหมื่นตารางเมตรเริ่มต้นที่นั่นเลยโอ้โหดีมาก
ครับ ถือว่าเป็นโอ้โหปรากฏการณ์เลยนะครับ
ปรากฏการณ์คือใหญ่มากและบริษัทต่างๆที่เข้ามาร่วมเนี่ยก็มีความสุข
ครับ ครับ
เพราะงานของเราเนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักแล้ว
อืม
การไปมาหาสู่เนี่ยก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนก็ก็ให้ความสนใจ
ครับ
และพอมาชมกันเยอะๆมาซื้อของกันคนที่เอาของมาขายก็มีความสุข
ครับ
ตกลงก็สุขกันทั้งหมดเลย
ครับที่สำคัญก็ที่สำคัญ
นะครับอันนั้นเป็นจุดจุดที่เราเริ่มต้นจนกระทั่งมาถึงที่นี่
ก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญมากเลยนะที่
ครับ
ช่วงปลายปีเนี่ยเศรษฐกิจกำลังจะดีๆก็หนึ่งในส่วนสำคัญนั่นก็คืองานมหกรรมยานยนต์นี้ด้วย
ใช่ครับ
ครับ
คือของเราเนี่ยพอเราจัดตอนปลายปีเนี่ยช่วงปลายปีคุณหน่อยก็รู้มันเป็นช่วงช่วงดีเรายึดอันนี้มาตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ที่เซ็นทรัลละ
ครับครับ
เราก็จัดเดือนธันวาเนี่ยมาตลอดเลย
ฮะ
แล้วก็ถือว่าเป็นงานที่ช่วยกระตุ้นให้ตลาดรถยนต์เนี่ยตอนหลังต้องเรียกเป็นตลาดยานยนต์
ครับ ใช่ใช่
เพราะจะมีมอเตอร์ไซค์มีอะไรเข้ามาด้วยเนี่ย
ครับครับ อืม
ก็กระตุ้นให้ตลาดเนี่ยเกิดความคึกคักขึ้นมา
อืมเม็ดเงินในแต่ละปีนี่โอ้โหมหาศาลแล้วครับ
มหาศาลครับก็รถเฉลี่ยคันละล้านบาทเนี่ย
ครับครับ
เราขายไป สามหมื่น คันเนี่ย
ครับ
บางบางปีนี่ขึ้นมาถึง ห้าหมื่น นะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าเท่ากับ ห้าหมื่น ล้านอะถ้าสมมติห้าหมื่น
ครับ
คันนะฮะ
ฮะ
ซึ่งเป็นเป็นช่วงที่กระตุ้นเศรษฐกิจตอนปลายปีเนี่ยที่ดีมาก
อืม อืม ครับ อ่านี่คือความสำคัญของงานมหกรรมยานยนต์นะนะแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือการสร้างธีมของงานซึ่งตั้งแต่ปีแรกเลยใช่ไหมฮะที่จัดขึ้นมาเนี่ยทุกทุกปีจะมีธีมของงานมีแนวคิดของงานซึ่งก็เป็นเรื่องอีกเรื่องใหม่ที่ที่คุณขวัญชัยสร้างขึ้นมา
ครับ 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 ครับ
ใช่ไหมฮะตั้งแต่ปีแรกเลย
ครับ ใช่ครับ
จนมาถึงปีนี้
ครับ
ครับ
คือคือเรื่องธีมของงานหรือว่าเป็นแนวคิดเนี่ยนะครับความจริงเราต้องคิดล่วงหน้า
ครับ ครับ
เราคิดเนี่ยประมาณเดือนตุลาของปีถัดไปนะครับสมมุติว่าเราจะจัดปีสองสี่เนี่ย
อืม ครับ
ตุลาปีนี้เราคิดอย่างอย่างของของการครั้งนี้เนี่ยเราคิดเสร็จแล้วนะครับ
ครับครับ ครับ ฮะฮะ
เราคิดล่วงหน้าไว้แล้วก็เราก็ประกาศตอนที่เราอยู่ในงานนะครับว่าปีหน้าก็คือปีสมมุติเราเราประกาศครั้งนี้ก็คือปีสองสี่ปีหน้าเนี่ย
อืม ครับ ครับครับครับ
คำขวัญคืออย่างนี้นะครับ
ฮะฮะ
ตรงนั้นเนี่ยเท่ากับว่าเราต้องคิดล่วงหน้า
ใช่
เราต้องมองว่าตลาดในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงโอ้บางบางครั้งเดี๋ยวนี้ไอ้ความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเร็วมาก
เร็วมากครับ
แล้วก็บางทีบางปีเนี่ยตั้งตั้งคำขวัญไปแล้วเนี่ยมันก็มีปัญหาขึ้นมาผมยกตัวอย่างเช่นตอนน้ำท่วม
ครับ ครับ
น้ำท่วมเนี่ยเราเราเรียกคำขวัญปีนั้นว่า
ปี ปี เอ่อห้าสี่นะ
ห้าสี่ฤดูผลิบานดอกไม้ยานยนต์เอาคิดดูแล้วกันผลิบานยังไงน้ำท่วมอยู่นะ
โอ้โห น้ำยังเจิ่งเท้าอยู่เลยนะครับ
ครับ ปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่ผมหนักใจมากเพราะว่าน้ำเนี่ยที่มาจากทางเหนือเนี่ย
ครับ ครับ
ท่วมมาถึงบ้านผมอยู่ปทุมธานี
ครับ
ท่วมบ้าน
อืม
ที่รั้วบ้านผมเนี่ยสองเมตรเจ็ดสิบแบบหน่อยคิดดูครับ
ครับครับครับ
ผมก็ต้องย้ายออกจากบ้านก็ต้องไปเช่าโรงแรมอยู่ไปขอเพื่อนอยู่อะไรต่างๆร้อยแปดเนี่ย
อืม อืม ครับ
ผมตอนนั้นตัดสินใจอยู่สามอย่าง
ครับ
คือจะเลื่อนดีไหม
อืม
สองคือไม่จัดเลยปีนี้
ครับ
สามคือจัดต่อ
ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ปัญหานี้คิดไม่ออกเอ๊ะเอายังไงดีนะตัดสินใจเอ๊ะอย่างนั้นเยอะเสียอย่างนี้อะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ
ก็ปรากฏว่าก่อนคือประมาณเดือนตุลาซึ่งตอนนั้นน้ำยังท่วมอยู่นะครับ
ใช่ใช่
ท่านประธานของบริษัทรถยนต์บริษัทหนึ่งเนี่ยมาพบผมที่โรงแรมตอนนั้นผมเช่าโรงแรมอยู่
อืม ครับครับครับ
เอากระเช้าดอกไม้มาให้
อืม
แล้วก็คุยกับผมว่าคุณชัยคุณต้องจัดงานปีนี้ให้ได้นะ
อืม
ผมก็ท่านท่านประธานมั่นใจอะไรถึงถึงแนะนำผมอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
ท่านประธานพูดบอกว่าน้ำท่วม
อืม
คนที่โดนน้ำท่วมรถส่วนใหญ่ก็จมน้ำไป
อืม
ก็ต้องซื้อรถใหม่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดเนี่ย
อืม
คนที่มีความสุขก็คือคนที่มาซื้อรถใหม่
อืมอืมอืม
คนที่มีความสุขรองลงไปคือคนขายรถใหม่
ครับ ครับ
แล้วเราในฐานะที่เรามีวิกฤตเนี่ยก็จะมีความสุขตามมาด้วยรวมถึงสถานที่ด้วยจะมีคนมา
อืม อืม ครับนี่มองวิกฤตเป็นโอกาสทันทีเลยนะ
วิกฤตมันก็อากาศผมเอ๊ยยังไงดีตัดสินใจทันทีเลยเอา
ครับ โอ้ครับ
คราวนี้พอวันที่หนึ่งพฤศจิกาคุณหน่อยก็จำได้ผมจะมีไอ้เคาน์ดาวน์
ครับ อ่าครับ
มีนับถอยหลังนะฮะ
ครับ
วันนั้นเนี่ยจะต้องเป็นวันที่ผมตัดสินใจบอกสื่อมวลชนว่าจะเลื่อนจะไม่จัดหรือว่าจะจัดต่อ
อืมครับ
ผมบอกเลยว่าผมจัดต่อครับ
อืม
สื่อมวลชนบอกอ้าวน้ำยังท่วมอยู่เนี่ยนะคุณจะจัดตอนนั้นรอบ Impact เนี่ยน้ำยังท่วมอยู่
ครับ ใช่ครับ
แต่ที่ Impact เขาเก่งมากเขามีการผันน้ำที่ดีมาก
ครับครับ อ่าฮะ
แต่ทางที่จะมา Impact ตอนนั้นมาได้ทางเดียวคือทางด่วน
ยังท่วม ครับ
โชคดีมากประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์อ่ะก่อนงานนะ
อืม ครับ
น้ำลด
อืม
ผู้คนต่างๆก็มาทุกสารทิศได้เหมือนเดิมนะครับ
ครับ ครับ อ่า
นั่นก็เป็นการตัดสินใจที่เรียกว่าถือวิกฤตเป็นโอกาส
เป็นโอกาสครับ
แล้วก็โชคดี
ครับ
ที่โอกาสนั้นก็เอื้ออำนวยทำให้ทุกฝ่ายมีความสุขครับ
สุดยอดเลยครับและก็ทำให้งานสามารถจัดอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีการหยุดเลยตลอดสี่สิบ
ไม่มีหยุดเลย
ปี
ใช่ครับ
แนวคิดในปีนี้นะครับ Mobility Imagination and Beyond
ครับ ครับ
ยานยนต์ความหมายที่มากกว่า
ครับ
อธิบายสักนิดครับ
คือเราเริ่มมีความรู้สึกว่าไอ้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 คำว่ายานยนต์เนี่ยนะครับเมื่อก่อนก็มองกันก็คือเหมือนยานบกยานบกก็มีรถยนต์มีรถจักรยานยนต์อะไรต่างๆเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆน่าจะแค่นั้นนะแต่ว่าเราเริ่มคิดต่อเมื่อประมาณสัก
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
หกเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยว่า
อืม
เอ๊ะมันน่าจะมียานน้ำเข้ามาด้วยนะ
อืม
ยานน้ำก็คือเรือ
ครับครับ
คือบ้านเราเรือเนี่ย คือคือเรามีแม่น้ำเยอะมากเลยนะ
ครับครับ
แล้วก็เรือที่ได้รับความนิยมและมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็คือเรือแม่น้ำเรือแม่น้ำเนี่ยก็สามารถที่จะพาเราท่องเที่ยวไปสืบราคาดูเอ๊ะราคาไม่แพงอย่างที่เรากลัว
อืม อืม ครับ อืมครับ
ซึ่งคนที่มีฐานะเนี่ย
อืม
จะเริ่มมองเห็นว่าเออมันเป็นทางทางเลือกอีกทางหนึ่ง
อืม อา ครับครับ
เราก็เลยคิดว่ามีเรือด้วย
ครับ
คราวนี้พอมี บกน้ำอ้าวคราวนี้ขาดอากาศ
โอ้โฮครับ <chuckles> ขึ้นข้างบนแล้วนะครับ
นี่ เมื่อสองปีที่แล้วเราก็เริ่มคิดว่า
อืม
เราจะต้องมียานอากาศมาด้วยในงาน
อ๋อครับๆอืม
นะครับ ปีนี้จะเป็นปีแรก ที่เรามียานอากาศโดยที่เราเราก็ถือคำขวัญนะครับว่า
ครับครับ
เป็นเป็นเป็นอะไร
ความหมายที่มากกว่าเนี่ย
ความหมายที่มากกว่าก็คือมันมากกว่าแค่ยานบกละ
ครับ ครับ
และก็มากกว่ายานน้ำด้วย
ครับ
มันมียานอากาศด้วย
โอ้พิเศษ
ยานอากาศในที่นี้คุณหน่อยเราจะมีสาม สามวงการนะครับ
ครับ
วงการแรกก็คือวงการให้ความรู้
ครับ
วงการนี้ก็เป็นโรงเรียน
อืม
สอนขับเครื่องบินโอ้ยเดี๋ยวนี้เยอะนะฮะสิบกว่าโรงเรียนนะ
อ๋อ ครับๆอืมๆ
ใครที่สนใจสามารถไปเรียนได้นะครับ
อืม
เรื่องที่สองก็คือเป็นเป็นพื้นที่ที่ให้บริษัทที่มีขายพวกยานพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโดรนหรือว่าจะเป็นเครื่องบินเล็กอะไรก็ตามเนี่ยให้มีพื้นที่แสดง
อืม ครับ อืม
แล้วอันที่สามก็คือพื้นที่แสดงเทคโนโลยี
อืม
คือในอนาคตมันจะเป็นยังไง
ครับ
ต่อไปยานอากาศเนี่ย
ครับ
อาจจะใช้วิธีเรียกมามารับเราได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ อาๆๆ
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะมีจัดแสดง
อาครับ
สามเรื่องอยู่ในเรื่องของยานอากาศ
ครับ
เพราะฉะนั้นในงานปีนี้เนี่ยจะเป็นปีแรกที่เราจัดครบหมดเลย
อืม
ยานบกยานน้ำและยานอากาศ
ครับ โอ้โฮน่าตื่นเต้นมากนะครับ
นี่เลยครับ ครับ
ไม่เพียงแต่อย่างที่บอกว่าบริษัทรถยนต์ก็เพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีอีกสองมิติที่เพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับ
ทางน้ำแล้วก็ทางอากาศ
ถูกต้องครับ
นะครับโอ้โฮน่าสนใจมากครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปฟังความคิดเห็นของผู้ที่เข้ามาร่วมในงานพูดถึงงานมหกรรมยานยนต์และไฮไลท์ส่วนหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในงานด้วยครับ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming
มาสด้าสองใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ก็สำหรับงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการครบรอบ สี่สิบ ปีของ Motor Expo ที่จัดขึ้นในประเทศไทยนะครับก็มีการฉลองครั้งยิ่งใหญ่นะครับโดยที่ Mazda ก็ได้ร่วมเฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่ในครั้งนี้โดยการนำกองทัพนะครับ Mazda นะครับมานำแสดงในงานครบทุกรุ่นนะครับและก็ที่สำคัญยังมีเซอร์ไพรส์นะครับให้กับแฟนๆ Mazda นะครับที่ติดตามนะครับรถยนต์ Mazda มาโดยตลอดนะครับโดยการโดยงานนี้เราจะมีรถรุ่นพิเศษนะครับมาโชว์ในงานนะครับเพื่อที่จะสร้างความตื่นตาตื่นใจนะครับแล้วก็ความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ Mazda อีกครั้งหนึ่งนะครับรับรองว่าต้องถูกใจแฟนๆ Mazda แน่ๆนะครับแล้วก็สำหรับครั้งนี้นะครับ Mazda ได้จัดแคมเปญพิเศษนะครับในงาน Motor Expo นะครับกับรถหลายๆรุ่นนะครับโดยมีแคมเปญนะครับต่ำสุดนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแถมประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับหรือถ้าใครอยากจะได้แพ็กเกจบำรุงรักษานะครับเพื่อที่จะเขาเรียกว่าสบายใจในแง่ของการใช้รถ Mazda ในระยะยาวนะครับก็สามารถที่จะเลือกเขาเรียกว่า Mazda Care นะครับบำรุงรักษา ห้า ปี หรือแพ็กเกจ Mazda Ultimate Service นะครับบำรุงรักษา ห้า ปี พร้อมขยาย warranty ห้า ปีนะครับเรียกได้ว่าหมดห่วงกันเลยนะครับกับการใช้รถ Mazda ในระยะยาวนะครับ
ครับสำหรับไฮไลท์ของฮุนไดในงาน Motor Expo ปีนี้นะครับ เรามีรถออกมาต้องเรียกว่าเป็น สาม แบรนด์อยู่ในบูธของฮุนไดครับ แบรนด์แรกก็คือแบรนด์ฮุนไดเองนะครับ เรามีรถที่เราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนก่อน ไม่ว่าจะเป็น Stargazer X นะครับ มี Hyundai เอช วัน Final Edition นะครับ แล้วก็มี Staria Trend S Style S นะครับนำมาโชว์ในงานที่สำคัญคือเรามีเปิดตัวรุ่นใหม่นะครับ ก็คือ Hyundai Santa Fe ในส่วนของแบรนด์ที่ สอง ที่อยู่ภายใต้ของบูธฮุนไดครับ คือ Ioniq ครับ รถไฟฟ้า ในคราวนี้จะเป็นครั้งแรกในโลกที่เราเปิดแบรนด์ Ioniq ออกมาเป็นแบรนด์แยกต่างหากนะครับ ซึ่งเราก็จะเปิดนำรถเอา Ioniq ไฟว์ มา แล้วก็จะมีรถที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์เป็น concept car นำมาโชว์ด้วยนะครับ อีก สอง คันด้วยกันนะครับ ในส่วนที่ สาม ครับ เป็นส่วนของ Performance Car ของเราครับ เป็นครั้งแรกในประเทศไทยครับ ที่เรานำ Hyundai N เข้ามาครับ N เนี่ยเป็นรถที่มีสมรรถนะสูงของ Hyundai นะครับ เราจะนำรุ่น Elantra N เข้ามาให้ลูกค้าได้ชื่นชมกันนะครับ แล้วมีโอกาสได้จับจองกันด้วยครับ
สำหรับ Mercedes-Benz ประเทศไทยก็ไฮไลท์ปีนี้ที่จะมาก็ไล่กันไปเลยตั้งแต่รถที่เปิดตัวรุ่นใหม่ ถ้ารุ่นใหม่ก็จะมี The New จี แอล อี สามร้อย ดี นะครับ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นเป็น minor change แหละ แต่ว่าหน้าตาเรียกว่าดุดันเหมือนพวกรถ เอ เอ็ม จี วี แปด เลย อันนั้นก็ น่าจะต้องแวะมาดูกันนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือรถ อี คิว อี เอส ยู วี จะทำ Entry Line ที่เราเรียกกันว่า Electric Art นะครับ เพราะฉะนั้นเรียกว่ายนตกรรมที่นำมาจัดแสดงเนี่ย แล้วก็ข้อเสนอต่างๆเนี่ยมีครบถ้วนอยู่ที่บูธรถยนต์ Mercedes-Benz แวะไปนะครับ ขอบคุณครับ
ครับสำหรับไฮไลท์ของ เอ็ม จี ในปีนี้นะครับสำหรับงาน Motor Expo นะครับรุ่นแรกก็คือตัว เอ็ม จี Cyberster นะครับอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่น ไอ เอ็ม นะครับ ไอ เอ็ม ก็คือ Intelligent Mobility เป็นความร่วมมือกับ แซก Motor ร่วมกับ Alibaba พัฒนารถยนต์รุ่นนี้ขึ้นมานะครับที่เรานำมาแสดงก็คือตัว แอล เอส ซิกซ์ ซึ่งเป็น เอส ยู วี นะครับขนาด C นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่มีความน่าสนใจมีความโดดเด่นในเรื่องของเทคโนโลยี เราต้องการที่จะสร้างสร้าง feedback จากลูกค้านะครับถ้ารถรุ่นนี้ได้ความตอบรับที่ดีเนี่ยเราก็อาจจะมีแผนที่จะนำเข้ามาจำหน่ายในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับ
เพื่อเป็นการตอกย้ำแบรนด์ อี วี ที่ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าประเทศไทยอะครับทีนี้เนี่ยเนต้าในงาน Motor Expo คราวนี้นะครับเราได้นำตัว Neta จี ที มาตามคำเรียกร้องของลูกค้าของ Neta เลยนะครับแล้วก็เรานำมาเนี่ยไม่ใช่แค่มาเป็นคอนเซปต์หรือว่ามากั้นให้ดูลูกค้าสามารถเข้าไปชมได้เข้าไปกดเล่นได้นะครับมามากถึงสองคันเลยนะครับส่วนอีกคันนึงก็เป็นตัวที่ลูกค้าเนี่ยอยากจะเห็นมากที่สุดแล้วก็โหวตมากับเรานะครับว่าอยากจะเห็นรุ่นนี้เนี่ยมาโชว์ที่ประเทศไทยนั่นคือตัว Neta Speedster นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว concept car นะครับก็จะนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญเลยจะเป็น product ของเราในอนาคตนะครับก็คือตัว เอส ยู วี ที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยอยู่แล้วก็อยากจะเห็นว่าตัวจริงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับจากที่สนใจเมื่อตัวที่เป็น Neta U Pro เมื่อก่อนนะครับตอนนี้จะได้เห็นว่า Neta เนี่ยก็คือเรามีตัว X นะครับมาแทนตัวซีรีส์ของที่เป็น เอส ยู วี นะครับให้ทุกท่านได้เข้ามาชมกันด้วยนะครับ
สำหรับบูธปอร์เช่ประเทศไทยโดย เอ เอส Group นะคะสำหรับงาน Motor Expo นี้ค่ะ เรามีไฮไลท์มากมายมานำเสนอเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของ The New Cayenne E-Hybrid นะคะ พร้อมกับราคาที่น่าจูงใจค่ะ แล้วก็ในปีนี้นะคะเป็นการครบรอบ หกสิบ ปีของ เก้าหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ในบูธเราเนี่ยมี เก้าหนึ่งหนึ่ง หลากหลายรุ่นมาโชว์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง Dakar เก้าหนึ่งหนึ่ง Targa หรือจะเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง รุ่นเฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบ ปี Porsche ประเทศไทยค่ะ และก็ เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม ที่มาพร้อมชุดแต่ง Manthey Racing นะคะ พร้อมด้วยกับ Porsche ครบครันทุกรุ่นเลยค่ะ ภายในงานค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ต้องเข้ามาพูดคุยกับที่ปรึกษาทางการขายของเราค่ะ ท่านจะพบโปรโมชั่นที่น่าจูงใจ แล้วก็ตัดสินใจให้เป็นเจ้าของรถ Porsche ได้ง่ายขึ้นค่ะ
สำหรับงาน Motor Expo ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ Honda ก็ได้นำยนตกรรมเกือบ ยี่สิบ คัน มาจัดแสดงให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ โดยที่เราแบ่งบูธเป็นโซนๆนะคะ เรามีโซน อี เอช อี วี หรือว่าเป็นโซนที่เป็นรถยนต์ระบบขับเคลื่อนไฮบริดของ Honda ไฮไลท์ก็คือ Honda Accord อี เอช อี วี ใหม่ ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้นะคะ เรามีหลากหลายรุ่นตั้งแต่รถใหญ่จนถึงรถ City Car อย่าง City แล้วก็ City Hatchback อี เอช อี วี ค่ะสำหรับแคมเปญนะคะ Honda มีข้อเสนอพิเศษโปรแรงส่งท้ายปีข้อเสนอ Motor Expo รถยนต์ที่ร่วมรายการขอมอบดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าที่สนใจสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกับที่ปรึกษาการขายของเราสำหรับเงื่อนไขการขายและก็การรับรถได้ที่บูธ Honda ในงาน Motor Expo ค่ะ
แหม่กำลังสนุกเลยนะครับ ทั้งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา แล้วก็ไฮไลท์ส่วนหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในงาน ทีนี้ก็ต้องกลับมาถามคุณขวัญชัยอีกครั้งหนึ่งครับว่าปีนี้เนี่ยจะมีอะไรพิเศษไหมครับ
ครับ
ซื้อรถชิงรถอะไรทุกปีมีมาตลอดปีนี้จะเป็นไงบ้างครับ
อ๋อครับครับ เหมือนเดิม
ครับ
นะครับเราก็มีเมื่อก่อนเรามี สามสี่ รางวัลเนี่ย
ครับครับ
ปีนี้เพิ่มเป็นห้ารางวัล
อืม
ก็จะมีซื้อรถชิงรถซื้อบัตรชิงรถซื้อมอเตอร์ไซค์ชิงมอเตอร์ไซค์
ครับ ครับ อ่า
ซื้อสินค้าชิงรถ
ครับ
และปีนี้มันมีดูทางออนไลน์เนี่ย
โอ้ครับ
ชิงชิงรถได้ด้วย
โอ้โห
อะไรอย่างพิงมอเตอร์ไซค์นะ
ครับครับฮะฮะ
ตรงนี้เนี่ยผมว่ามันก็เป็นโปรโมชั่นอันหนึ่งที่ทางผู้จัดงานเนี่ย
ครับ อืม
นอกเหนือจากที่คุณมาเที่ยวแล้วเนี่ยคุณได้รถราคาดีมีรถให้เลือกเยอะ
อืม อืม ครับ
เรายังมีโปรโมชั่นของเราเองด้วยก็คือนี่ครับของที่เป็นรางวัลให้
ครับครับ อืม อืม
มาไม่ต้องซื้อรถก็ได้ซื้อบัตรก็ชิงรถได้
ครับ ครับ
แล้วถ้ามาบังเอิญซื้อรถในงาน
ครับ
ซื้อรถก็ชิงรถได้อีก
โอ้โหเรียกว่า
มาซื้อสินค้าก็ชิงรถได้อีกเนี่ยมันมัน
คุ้มสุดๆ <laughs> นี่แหละฮะก็คือสิ่งที่จะทำให้ช่วงปลายปีเนี่ย
มันสุดๆเลยครับครับ ครับ
ตลาดคึกคักคงไม่ใช่เพียงยานยนต์อย่างเดียว
ครับ
คงจะทำให้รอบด้านนะฮะสนับสนุนให้มันเติบโตขึ้นมานะครับครับ
ครับครับพอมีรถต่างๆมาแสดงเยอะมีโปรโมชั่นมามาแข่งกันอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นทางเลือกที่ดี
ครับครับ ครับ ครับ
ที่คนที่อาจจะอั้นอั้นไว้
อืมครับ
ก็ใช้เวลาช่วงนี้ มาจับจ่ายซื้อของเลย
ครับ
นะครับแล้วก็รถต่างๆที่ออกมานี่เยอะมากหน่อยเยอะมาก
อืมครับ ครับ
มีทั้งรถใหม่
อืม
รถที่ปรับปรุงโฉม
ครับ
รถต้นแบบรถแนวคิดสารพัดเรื่องเลย
ครับ รถแบรนด์ใหม่ๆด้วย
แบรนด์ใหม่ๆใช่ใช่ปีนี้อย่างที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นเป็นจีนซะเยอะ
ครับ ครับ อ่า อ่าครับ
จีนอย่างอย่างฉางอันเนี่ยก็โหมาใหญ่มากของรัฐบาลจีนนะ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ก็ก็ก็มาด้วยครับ
อืม ครับครับเอาละครับตื่นเต้นแล้วครับ
ครับ
ก็จะต้องเตรียมไปพบกันที่งานมหกรรมยานยนต์นะครับซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเลยนะครับที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับเวลานี้ขอขอบพระคุณคุณขวัญชัย ปภัสร์พงษ์มากนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับขอบพระคุณมากครับ
ยินดีครับ ครับยินดีครับหน่อยครับ
ครับ แล้วพบกันที่งานครับ สนับสนุนโดยใหม่ อีซูซุ ดีแม็กซ์ เหนือลิมิตพิชิตโลก
รู้ก่อนขับกับอีซูซุตอน เทคนิคช่วยประหยัดน้ำมัน รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ มีวิธีง่ายๆที่จะช่วย save เงินในกระเป๋า บรรเทาค่าใช้จ่าย แถมเป็นการถนอมรถและเครื่องยนต์ไปด้วยในตัว มาให้ทุกคนนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันครับ ใช้ความเร็วให้เหมาะสม ยิ่งขับเร็วเท่าไหร่ รถยนต์ยิ่งกินน้ำมันมากขึ้นเท่านั้น จึงควรใช้ความเร็วที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรักษาความเร็วให้สม่ำเสมอตลอดเส้นทาง แค่คุณลดความเร็วลงเท่าไหร่ ก็จะทำให้ประหยัดน้ำมันลงได้มากเท่านั้น ออกตัวรถอย่างนุ่มนวล การออกตัวรถควรกดคันเร่งน้อยๆ ในช่วงเริ่มต้น และเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปทีละน้อย ให้ความเร็วของรถไต่ระดับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แทนการกดคันเร่งแรงๆ นอกจากจะสิ้นเปลืองน้ำมันโดยใช่เหตุแล้ว ยังทำให้ชิ้นส่วนต่างๆสึกหรอไวขึ้นอีกด้วย ชะลอรถแทนการใช้เบรก ประเมินสถานการณ์ล่วงหน้า เมื่อใกล้ถึงทางแยกหรือจุดที่รถติด ให้ยกเท้าออกจากคันเร่ง ปล่อยให้รถไหลไปเรื่อยๆ ด้วยแรงเฉื่อยจนถึงจุดที่ต้องใช้เบรก ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยประหยัดน้ำมันได้ดี ใช้เกียร์ว่างเมื่อรถติดนานๆ หากการจราจรหนาแน่นต้องจอดติดไฟแดงนาน ควรใช้เกียร์ว่างหรือเกียร์ เอ็น แทนที่จะเข้าเกียร์เดินหน้าทิ้งไว้ มีการวิจัยพบว่าวิธีนี้ช่วย save น้ำมันไปได้พอสมควร และยังช่วยให้ไม่ต้องเมื่อยขาเหยียบเบรกไว้ตลอดเวลา จอดรถดับเครื่องยนต์ ทุกครั้งที่ต้องจอดรถเพื่อลงไปทำธุระ ถึงแม้จะเพียงชั่วครู่ก็ควรดับเครื่องยนต์ เพราะการติดเครื่องยนต์รถไว้ก็เป็นการสูญเสียพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ นอกจากการดับเครื่องยนต์จะช่วยลดการใช้น้ำมันแล้ว ยังป้องกันการโจรกรรมหรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันในขณะที่ไม่มีใครอยู่บนรถด้วย ปล่อยให้รถเคลื่อนที่เอง ขณะที่รถติดและมีการเคลื่อนที่ช้าๆเป็นระยะ ก็ไม่จำเป็นต้องเหยียบคันเร่ง เพียงแค่ใส่เกียร์เดินหน้า แล้วปล่อยให้รถไหลไปเองด้วย walking speed โดยที่เราไม่ต้องแตะคันเร่ง แค่คอยเหยียบเบรกเมื่อต้องหยุดรถก็เพียงพอ เลี่ยงเส้นทางรถติดขัด ในยุคสมาร์ทโฟน เราสามารถตรวจสอบล่วงหน้าว่าเส้นทางไหนรถติดมาก รถติดน้อย รู้ล่วงหน้าวางแผนการเดินทางเลี่ยงเส้นทางรถติดหนัก ประหยัดทั้งน้ำมัน แถมประหยัดเวลาได้อีกต่อ เช็คลมยาง ลมยางที่อ่อนจะทำให้เกิดแรงเสียดสีระหว่างยางกับพื้นถนนมากขึ้น เครื่องยนต์ก็จะทำงานหนัก จึงสิ้นเปลืองน้ำมันมากขึ้นด้วย เราจึงควรหมั่นตรวจสอบลมยางรถยนต์อยู่เสมอ และเติมลมให้ได้ตามที่มาตรฐานกำหนดทั้งล้อหน้าและล้อหลัง อย่าบรรทุกของหนัก รถยนต์ที่หนักก็ส่งผลให้เครื่องยนต์ทำงานหนักขึ้นตาม จึงจำเป็นที่ต้องลดน้ำหนักของรถ ด้วยการนำสิ่งของที่ไม่จำเป็นออกจากรถ โดยเฉพาะเหล่านักกอล์ฟ เพราะถุงกอล์ฟมีน้ำหนักมาก นำขึ้นเมื่อจะใช้งาน และนำลงเมื่อไม่ใช้งานแล้ว เปิดแอร์เย็นเกินไป การทำงานของแอร์และคอมเพรสเซอร์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ส่งผลให้เครื่องยนต์ทำงานหนักขึ้น ยิ่งเปลืองน้ำมันมากขึ้น ยิ่งเย็นมากคอมเพรสเซอร์ยิ่งทำงานหนัก แนะนำให้ตั้งอุณหภูมิที่เหมาะสม แค่ไม่รู้สึกร้อนก็เพียงพอเพื่อลดการทำงานของคอมเพรสเซอร์แอร์และลดภาระของเครื่องยนต์ แต่ละข้อที่กล่าวมาล้วนเป็นวิธีการง่ายๆ ที่จะช่วยลดการใช้น้ำมันในรถยนต์ของคุณได้ ถึงแม้จะไม่มากมายเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะช่วยได้มากในสถานการณ์อยู่ในขณะนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับ ด้านหลังผมนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์สำหรับ Deepal นะครับจากฉากงานมอเตอร์ ซึ่งจะเป็นไฮไลท์ในงานนี้อีกเช่นเดียวกันครับ และทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ประจำสัปดาห์นี้นะครับ กลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่ ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งจนถึงห้าทุ่มทางททบห้ากดห้า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ